ก็ได้นำไซปุ๋ยนี้กระลายสนิดปีนี้นะเพราะว่าทางสภากระแดงนี่เันมาให้ดีมันมีสูตร15-15กระมิ16-00กระมี 60, แ,ลแล้วก็16-00แล้วก็ปุ๋ยแล้วกอันี้แล้วันนี้ไอเองกับปู้จยดสูปผู้จยวสูปเราถือ่าตั้งทดลองเบิง่งไซปุ๋ยของบริษัทยาสูบ้องพื้นโดยเฉพาะล็อกหนึ่ง และไซสูตรนทิศห้าสิบห้านี้เป็นล็อกนี้แล้วตัวนี้แล้วมัน้อต่อยตั้งไซทดลองเบิ้งว่าเพราะว่าอยากไล่เลียงเบิ้งว่าไม่อาจสมเทียบเบิบื้องอะไรสิ่งที่เดียวกันเพราะว่าบริษัทจัดซเพิ่นก็ว่าเขียนว่าอันนี้มันปุ๋ยยาซูโดยเฉพาะแล้ะยอดดอยนี่มันจะคล้คือกับพุ่นซิวภาพพุ่นอนอนานี่แหละคอกพวกเขาและเพราะพวกเขาโดยพ่อตัวแม่มาหห้มาพุ่นคอกนี่เขาใส่ยาซูนี่มันเป็นยาปุ๊ก S <S huh. และบัรน,นียาตัวนี้ฮัแล้วมันยาของฝรัง่งโดยกงเพราะพวกนี้มันเอาส่งไปให้ยาซิกา<อ>และอยากได้ยาปุ๊กหรเรามาใ<อ>ส่ลงเบืองคันใส่ลงเบืองนั้ถือว่ายาตัวนี้ตัวใส่ยาดอยยาดอยนี้ถือว่าเขียวเข,ยวขียวดนถือว่าเขียวโดนมันบวเหลืองคือสูตรสีมาสีมาสาอันนั้นเหลืองไวอันนี้ก็เห็นคือเสื้อถือว่าถือว่าน้ำนะถือว่าปลูกปุ๊กแต่มพุ่นไม้นี่ล่ยลายลามาอันนี้เป็นมือบัรสุดท้ายถือว่า สบายนาดีสบายดีไอ้สบายดีขอถามชื่อเสียงเชีงน้ำไอ้ว่าจาังไหนเนาะลาเนาะลาอยู่บ้านาธรามทาหาดสฟะ,ะฟอง,องกับแข้งสะพองยังจันเจ้าปัจจุบันแม่นเฮาได้มา,าสำรวจเบิ้งพื้นที่ปลูกพักกระลำปีเนะานอะอ้เนาะอยู่บ้านไอาลาหนาิเนื้อที่ของเฮานี่หลายปะไหนไอ้ที่ว่าเห็ดอยู่เห็นอยู่นี่นี่ประมาณไร่ครึ่งน่ะ ลายเครเื่องนี่ไอ้ไส้ปุ๋ยชนิดใดผ่านมานีน่ด้วยผ่านม้าไส้ปุ๋ยอันเคมีอันศูนย์เจ้าทีน,นี้มาปรับปรุงใส้นปุ๋ยยอดดอยเจ้าคือว่าดีขึ้นหลายเติบเว่าบุ้งกัดกระโบมีเจ้าว่าเอาไส้ปุ๋ยอันนี้ไปแล้วแม่งก็บ่หลาย เจ้าแล้วผลผลิตหัวมันได้ออกมามันต่างเก่าบ่หรือเป็นยังไงมันก็ต่างหลายเตอรเพราะว่าหัวใหญ่เขียวงามตลอดไปอี่นเงี้ยใส่ปุ๋ยนี้มามันเขียวโดนเจ้าอัตราก,การใส่อันนี้หลายปีไหนเนื้อที่ไร่ครึ่งเนี่ยที่ไร่ครึ่งนี่ใสนประมาณสองเปอ่นแหละใส่สองเปอร์จ้าวาก็ใส่เป็นปีทำอิฐเป็นบ่อหนิแม่และปีทำอิฐโอ้ และสังเกตเบมึงอ่ะนะหัวมันนี่มันต่างจากเคมีหลายไปไในไอ้เรื่องน้ำหนักเรื่องอย่างมันต่างกันบ่โอ้ต่างหลายเลยเลืนกันหลายหลายนี่ตัวใดหลายกลัวเคมีละนักกลัวบ่กเลยว่ายอดดอยนักกลัวยอดดอยนักกลัว <c oughs> อ่านมาเก็บอยู่นี่เห็นอยู่ยน,นี่แม่นครอบครัวเฮาเบิดลวันนี้แม่นแล้วครอบครัวเบิดเจ้า <c oughs> <c oughs> คือเพิ่นก็สิดีใจขึ้นแน่นอนนะซั่นเเนาะจ้า อันคือจะไหนไอ้คุคยว่ามาจากเคมีที่เคยไส่พันมาหลายหลายฝ้าหลายปีนี่หันเปลี่ยนมาเปลี่ยนใส้อันวัสดุปรปื่ปลูกดินกายอดดอยนี่คือจึงใดคุยว่าอยากมาใส้เนี่ยว่าเขาใส้ตัวนี้ไปมันก็แบบมันโม้พหสุขภาพเนี่ยหรือว่าสิ่งแวดล้อมสิ่งใดน,นะเขามาแล้วก็คือแบบธรรมชาติมันมูลนิสารเคมีเจ้าแล้วเขาบม่ได้สีดธิ์สิทยาเคมีไปอย่างบ่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้สีดธิ์ไส่ปุ๋ยยอดดอยแล้วบม่ได้สีดเลย ปุ๋ยเคมีกับบ่ได้ตื่มบ่ได้ใส่เลยม่นมบอกใสแต่ปุ๋ยยอดดอยใช่แล้วความแตกต่างที่ว่าพอสังเกตเห็นนี่กับการใส่เคมีนี่มันแตกต่างกันแย้างไเนาะก็มีมีการแตกต่างกันอยู่เพราะว่าเขาใส่ปุ๋ยเคมีนี่แล้วมันมันเร่งนเนาะเร่งแล้วก็ยอดนิดน้อยยอดบนใหญ่คือแนวนี้จ้าแล้วก็ผลผลิตออกมานี่ บักเล่นนี่ทามันเป็นน่วยมานี่มันอาจจะแตกเนาะแตกสาปูกปีแล้วนี่แตกหลายแตกเป็นครึ่งพู่นเลยเนาะมันนี่เขาใส่ปุยยอดดอยนี่แหละมันยอดหมุกดีแล้วก็ค่อยขึ้นแต่ว่าผลผลิตเป็นมากมานี่แหละมันบวแตกนวลไหลไอ้นี่เนะเจ้าเป็นอย่างนั้นนวลนีน่หลากว่าเท้าใส่ปุยเคมีหรัอหลายหลก้นปุยเคมี โอ <ไป S 1> อ้ขเือกนาเจ้าขอขอนุญาตพ่อเอาันลองตัวอย่างเออเ้าเห็นน่ยนะล่องพอ่อล่องปาดให้เบิ้งได้บ่เนาะลองล่องปาดเบิ้งนี่นี่เปลือกนานวลไหลเจ้าแล้วน้ำหนักมันนี่ดีขึ้นบ่คั้นมันเป็ี่ยนยังซีพ่พ่อน้ำหนักดีขึ้นน้ำหนักดีขึ้น แล้วพอใสอนาปุ๋ยการยอดดอยนี่พอได้ใส่ปุ๋ยเคมีชนิดอื่นปนไปน้ำบ่ใส่ยอดดอยนี่บ่ได้ไส่เคมีมาแต่ต้องจักหน่อยเลยเจ้าสีดยาฆ่าแมลงไหมเลยมันเป็นยังไงพอได้สีดบ,บด่สีดยาฆ่าแมลงไหมก็บไ้ฉสดเจ้าความแตกต่างมันเป็นอย่างพอเอยบ่ฉสดธมันบ่มีบ่หรือว่าตั้งบ่ฉสดความแตกต่างของมันนี่คือเฮาวนน่ะไส่ใส่ปุ๋ยเคมีนี่ ปลว่าได้สีดยาเป็นประจำเนาะคุปกหนดเด้๋วได้สีพอแมงบงนี่หลเนาะหรือฉพามันเป็นบงแผ่นจึงได้ปะเขาปลาใบไว้อย่างซีนี่โหปากบ่ไ้บงแผ่นนี่เป็นเป็นยุ่มเป็นยุ่มแหละบันนี้เขาใส่ยอดดอยนี่บ่มีบงบ่มีบุงเขาเขาเขาบุฉีดเลยเนาะเจ้าม่มีจักดีแล้วเล่าว่ามันมีอยู่ส่วนหนึ่งพหอซาติสตามบิ่งนี่ห่วยใบมันนี่มันมันบม่มีบนสอยจักใบเด้ มันบม่มีบลนด่วยจักบ่อนด์เลยข้าถือวันบุมีเขาเริ่มปลูกค้าบิดนี่รู้สึกว่ามีอยู่หลังจากว่าบักเล่นเทานี้ขยายตัวขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาปุยปุยขยายแล้วแปลว่าบ่งนี่ตายหนีไปเองถ้าว่าโตัได้บนี่นี่เขาพ่อกับแปลว่าตายแล้วเนาะเป็นอย่างนั้นเจ้าถือว่ามันเจริญเติบโตแบบธรรมชาตินะพ่อเนาะมันก็เลยว่ามีภูมิต้านทานสูงตอนกับพวกพญาติและแมงไหมต่างๆเนาะครับ วิธีการใส่ของพ่อนี่ที่เขาเห็นอยู่นี่นี่พ่อใส่ตอนใดเนาะพ่อที่บอกอ่าต่อต่อกันใ้เช้ากสิกรผู้อื่นนะครับผู้นำในบอนวิธีการใส่นี่แปลว่าหลังภายหลังที่ว่าเขาตีคูแล้วเขาเฮ็ดคูแล้ว,แ,ลวแต่ว่าบวบวได้บวบได้ซวนดินท่านนะเนาะใส่ปุยอันนี้หยุยหุยหน้าคูนี่คูนึ่งนี่หละเป็นสามกิโลเนาะภายหลังหุยแล้วแล้วเขาจะค่อยสวนดินนี่โอ๊กเนาะ ส่วนดินปลูกไสเพื่อว่าอัดไว้ให้มันทึกแสงแดดได้อัดปุ๋ยไว้ถึกแสงแดดหลังจากนั้นยังก็ใส่แผ่นยางนี่คุ้มคุมไว้เนาะเห็อ<ช>นอย่างนั้นบันนี้หลังจากว่าที่ว่าเอาเบีย้ยลงดินแล้วเนาะเบีย้ยลงดินเ่าได้สิบห้ามือ้อเบีย้ยของเขานี่จะไย,ยอดไทย,ยอดแล้วครับแปลว่าเขาก็เริ่มหดปุ๋ยโดดเนาะ<ช>หดปุย๋ยหดปุ๋ยนี่ดินไร่หนึ่งนี่เฮาหดเท่าละสิบกิโล แช่ปุยเท่าสิบกิโลโหดให้มัดโหลดเ <Yeah. S 1> ห็หนอย่างนั้นแปลว่าอันคือคือเห็นอยู่นี่แหละเป็นหดสามเทือนี่าหดสามเทือเา <Yeah. S 2> ได้สอบนี่แหละหดสามเทือเา <Yeah. S 2> และสม <Okay. S 2> เทียบัดที่เาขาคัดใส่ปุ๋ยเคมีผ่านมานอ่าว่เ้เรื่องการใส่นี่ควมยอยงยากมันควมง่างยามันคือกัน <S <S บ่บ่บ่คือการใส่ปุ๋ยเคมีนี่ยากเนาะยากเพราะว่า คันใสปุยเคมีนี่หญ้าก,ก็เกิดไหลว่าตามแคมนี่โว้เดืตัดสามชี่เทือแล้วนี่กันที่ว่าปุ๋ยปุยเคมีได้เจ้าอันนี้หญ้าก,ก็บเกระไหลเพราะว่าเขาเขาสามารถคุมคุมดินได้แล้วก็สามารถว่าหญ้านี่มันจะบเกิดเพราะว่าเขาบดได้เลิงเลิงน้ําเข้าไหลาเด้แปลว่าอยู่ในดินนั้นมันก็นมีละเชื้อสุมอยู่ผัวแหงแล้วอน,นะเจ้า นัยนี้พอว่าหญ้าที่เกิดขึ้นเนีน่ยที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้สิไปตัดใหนว่ากินกับกล้าตัดมันหมปีนี้ผ่านมานี่โบก,ก้าตัดมันบอกพอว่าวันหนึ่งผ่านมานี่โบก้าตัดเพราะว่าเขาใส่ปุ๋ยเคมีนี่มันแต่ต้องตัวเองหลายที่สุดเพราะว่าหลังจากเขาฉีดเคมีนี่หญ้านี่เขาจะพัานไปนี่ถ้าว่าบนใส่เกลือบวกนี่ถ้าว่าเาเป็นบาดเป็นแผล